นึกภาพดูสิครับหากบ้านหลังใหญ่ที่คุณครอบครองอยู่แต่ไหนแต่ไรถูกเพื่อนบ้านอ้างสิทธิ์และพยายามยึดครองคุณคงรู้สึกหงุดหงิดและตัดสินใจปกป้องมันอย่างสุดกำลังไม่ใช่เหรอครับนั่นแหละคือแก่นของปัญหาปราสาทตาควายที่กำลังร้อนระอุในขณะนี้แต่มาฟังกันเถอะว่าทางการไทยจะแก้ไขมันอย่างไรโดยเริ่มจากสันติวิธีก่อนแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องพร้อมใช้กำลังนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นต่างกันและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป 6 พฤศจิกายน 2568 พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ออกมาเปิดเผยถึงข้อพิพาทร้อนแรงเรื่องปราสาทตาควายในจังหวัดสุรินทร์โดยยืนยันตามที่ให้สัมภาษณ์ไปแล้วในวันอังคารที่ผ่านมาและต้องการย้ำอีกครั้งว่าสถานที่สำคัญนี้ตั้งอยู่ในเขตอธิปไตยไทยอย่างแน่นอนแต่หากการเจรจากันด้วยวิธีสันติสุขและเป็นมิตรไม่สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีได้ก็อาจไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการใช้กำลังในการแก้ไขแต่จะต้องยืนยันเสมอว่าการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีเป็นทางเลือกอันดับแรก โดยผ่านช่องทางค่ะ องค์คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา JBC และคณะกรรมการร่วมเพื่อการพัฒนาและความมั่นคง RBC เว้นแต่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เลี่ยงไม่ได้เช่นการปะทะกันโดยบังเอิญจนถึงขั้นต้องใช้กำลังจริงๆก็จะทำตามนั้นเพื่อป้องกันผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ แต่เฮ้ยนี่คือจุดที่ดึงดูดความสนใจนะครับการใช้กำลังอาจเป็นเรื่องที่จำเป็นแต่หลายคนโต้แย้งว่ามันเสี่ยงต่อการลุกลามเป็นความขัดแย้งใหญ่ขึ้นคุณคิดอย่างไรบ้างล่ะมันสมควรหรือไม่ที่จะมีตัวเลือกนี้อยู่ในมือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังเน้นย้ำถึงการผลักดันความร่วมมือระหว่างไทยและกัมพูชาในช่วงนี้โดยฝ่ายไทยจะเร่งดำเนินการในประเด็นสำคัญหลายด้านซึ่งหากสำเร็จก็จะเป็นสัญญาณบวกสำหรับการแก้ไขปัญหาชายแดนทั้งหมดแต่หากพยายามทำทุกอย่างพร้อมกันก็อาจเกินกำลังของรัฐบาลและกองทัพ ดังนั้นจึงต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังตามลำดับและสถานการณ์รวมถึงปัจจัยภายนอกต่างๆเช่นสภาพภูมิอากาศหรือความตึงเครียดทางการเมือง ประเด็นแรกคือการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่เพราะหากยังมีอาวุธหนักเหล่านี้อยู่และเกิดการพลาดพลั้งในการใช้อาวุธขึ้นมาจริงๆก็จะทำให้ชาวบ้านทั้งสองประเทศเดือดร้อนอย่างหนักลองนึกถึงภาพเด็กๆที่ต้องหนีตายหรือครอบครัวที่สูญเสียรายได้จากการเกษตรเพราะเขตชายแดนกลายเป็นสนามรบโดยไม่ได้ตั้งใจนี่คือเหตุผลที่ต้องให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกในการถอนอาวุธหนักเหล่านี้เพื่อลดความเสี่ยงและสร้างความมั่นใจในชีวิตประจำวัน ถัดมาคือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งเป็นเรื่องที่เจ็บปวดสำหรับผู้บังคับบัญชาทุกระดับเพราะเคยมีกำลังพลไทยที่เหยียบระเบิดจนสูญเสียขาไปถึง6คนจากการที่ฝ่ายกัมพูชาวางทุ่นระเบิดในพื้นที่นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าทำไมการเก็บกู้ต้องเร่งด่วนเพื่อป้องกันชีวิตผู้คนและสร้างความปลอดภัยในการเดินทางหรือทำงานใกล้ชายแดน ดังนั้นรัฐมนตรีจึงเน้นย้ำให้ฝ่ายกัมพูชาเร่งดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแม้ว่าฝ่ายกัมพูชาจะไม่เก็บกู้ในเขตแดนของตนเองแต่ก็จะเป็นหน้าที่ของคณะผู้สังเกตการระหว่างประเทศ AOT ในการติดตามและตรวจสอบส่วนฝ่ายไทยจะต้องสามารถเก็บกู้ได้ในเขตอธิปไตยของตนเองอย่างเต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่าพื้นที่เหล่านี้ปลอดภัย นอกจากนี้การบริหารจัดการชายแดนก็เป็นอีกประเด็นสำคัญ โดยต้องพยายามจัดการทวงคืนพื้นที่ที่เป็นของไทยกลับมาภายใต้ข้อตกลงร่วมกันผ่านกลไกของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา JBC โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านหนองจานและหนองหญ้าแก้วในจังหวัดสระแก้ว ลองนึกถึงว่าการทวงคืนพื้นที่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องอาณาเขต แต่ยังรวมถึงการคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติและสิทธิในการใช้ชีวิตของชาวไทยในบริเวณนั้นอีกด้วย เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างยุติธรรมและสันติ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการสร้างรั้วตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งยาวถึง 798 กิโลเมตร ด้วยภูมิประเทศที่หลากหลาย และนี่อาจเป็นจุดที่เกิดความเห็นต่างกันมากที่สุด เพราะบางคนมองว่ารั้วอาจสร้างความแบ่งแยก แต่บางคนเห็นว่าเป็นการป้องกันภัยคุกคามอย่างจำเป็นคุณเห็นด้วยไหมครับ มาดูรายละเอียดกัน ภูมิประเทศแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะหลัก ลักษณะแรกคือสันปันน้ำ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อาจต้องเร่งสร้างรั้วเป็นพิเศษในอนาคต เพราะเส้นเขตชัดเจนอยู่แล้วจากธรรมชาติทำให้ง่ายต่อการกำหนดขอบเขต ลักษณะที่ 2 คือลำน้ำ ซึ่งมีขอบเขตชัดเจนตามธรรมชาติ เช่นกันแต่การสร้างรั้วกลับมีข้อโต้แย้งมากมาย ถ้าสร้างริมตลิ่งอาจเสี่ยงเสียพื้นที่อธิปไตย หรือถ้าสร้างตรงกึ่งกลางลำน้ำก็ทำไม่ได้จริงๆ ดังนั้นทางเลือกที่คิดไว้คือการใช้รั้วอิเล็กทรอนิกส์เพื่อตรวจจับการเคลื่อนไหวโดยไม่กระทบต่อเส้นน้ำ ซึ่งเป็นทางออกที่สร้างสรรค์และลดความขัดแย้ง ส่วนลักษณะที่ 3 คือแนวเขตที่เป็นเส้นตรงเช่นพื้นที่ราบเป็นทุ่งนาหรือป่า ซึ่งสามารถสร้างรั้วได้อย่างมั่นคงและแน่นอน โดยรัฐมนตรีได้พูดคุยกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพื่อเร่งรัดการดำเนินการในส่วนที่ตกลงกันแล้วเช่นบริเวณหลักเขต จุดสังเกตชายแดน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับหลักเขตแดนแต่ละหลักห่างกันหลายกิโลเมตรบางแห่งถึง10 กิโลเมตร ดังนั้นเมื่อมองจากพื้นดินเส้นเขตแดนจะไม่ชัดเจน มันเหมือนกับการขีดเส้นในทะเลทรายที่มองไม่เห็นขอบเขตทำให้เกิดปัญหาการล้ำเขตไปมาหรือความเข้าใจผิดได้บ่อยๆ ดังนั้นการสร้างรั้วกึ่งถาวรคือข้างล่างเป็นรั้วทึบเพื่อป้องกันการทะลุและข้างบนเป็นรั้วโปร่งพร้อมลวดหนามเพื่อเตือนภัยก็เป็นวิธีแก้ปัญหาที่สมเหตุสมผลสำหรับพื้นที่แนวเขตเส้นตรงเหล่านี้ ส่วนประเด็นปราสาทคณาที่ฝ่ายกัมพูชาสร้างบันไดและกระเช้าก็ยังเป็นเรื่องรองลงมาแต่ก็จะจัดการในระดับที่ทำได้เช่นการประท้วงทางการทูตและจะแก้ไขในลำดับต่อไปโดยยืนยันว่าทุกอย่างจะใช้สันติวิธีก่อนเพราะการใช้กำลังเป็นสิ่งที่ไม่ใครต้องการให้เกิดขึ้นนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นด้วยแต่บางคนโต้แย้งว่าการปล่อยให้เป็นไปแบบนี้ยาวนานอาจส่งเสริมความกล้าหาญในการละเมิด รัฐมนตรียังย้ำว่าแนวทางของไทยในช่วงที่ผ่านมาได้รับการยอมรับและชื่นชมจากนานาชาติทำให้มั่นใจว่าถูกต้องและการใช้กำลังจะเกิดเฉพาะในกรณีจำเป็นเท่านั้นแต่เฮ้ยนี่คือจุดที่ดึงดูดความคิดเห็นนะครับในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการยึดมั่นในสันติวิธีเสมอไปอาจถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอหรือเป็นความแข็งแกร่งที่แท้จริง คุณคิดเห็นอย่างไรบ้างล่ะ สุดท้ายสำหรับแผนเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ปรับจาก 13 พื้นที่ลงเหลือ 5 พื้นที่นำร่องและฝ่ายกัมพูชายังไม่ตอบสนองต่อการเก็บกู้ในปราสาทตาควายนั้นก็จะดำเนินการใน 5 พื้นที่ก่อนเพราะหากมีพัฒนาการและบรรยากาศดีขึ้นเชื่อว่าสามารถขยายการเก็บกู้ไปยังพื้นที่อื่นๆได้อย่างราบรื่นนี่คือตัวอย่างการแก้ปัญหาแบบก้าวเล็กๆแต่มั่นคงเพื่อให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ ทั้งหมดนี้คือการพยายามแก้ไขปัญหาชายแดนอย่างครบถ้วนและระมัดระวังเพื่อสร้างความมั่นคงและสันติภาพในอนาคต แต่ยังมีประเด็นที่อาจจุดประกายความเห็นต่างกันมากมาย เช่นการใช้กำลังเมื่อใดและการสร้างรั้วจะช่วยแก้ปัญหาจริงหรือเปล่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ บอกความคิดเห็นในคอมเมนต์กันนะครับ มาคุยกันว่าทางออกที่ดีที่สุดคืออะไร